ขอให้อีกฝั่งแบบอ่อนอ่อนอ่ะมีปะ
อ่อนกระโปง
เอ้ย มันบินบินอยู่วะน่ะ
ตัวอะไร
ไม่รู้ไม่รู้ฟาราหรือเปล่า
อื
หรือไม่ก็วิโด
มปู่หรือเปล่า
โอ้โหโอริสา
ปิกิส เซนเซอร์
มันหนึ่งมันหนึ่งมันหนึ่ง
เฮ้ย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  ตลกแล้วตลกแล้ว หลังหน่อยหลังหน่อยหลังหน่อยน้องน้องฮะไอ้เหี้ยมันยิงไม่หยุดเลยมันยิงร้อยเลยอะโบร <laughs>
เดี๋ยวต้องเปลี่ยนตัวถ้าพาน้องเข้าไม่ได้
ทำไมน้องทำอย่างนั้นวะ อืม
ดีสวย
กูตายเพื่อน
ไม่เป็นไรสวยก็คือสวย
ไม่กูตายก่อนที่มึงบอกว่าจะเข้าอีก
สวยพี่สวย
กูยังไม่ถึงเลยเจกูยังไม่ทำเหี้ยเลยเนี่ย คือกูเข้าไปกูโดนดีเฟกต์แล้วกูก็จะตาย โดนแน่เหี้ยเจอไอ้สัส
ไม่เป็นไรพี่สวยก็คือสวย
มันยิงดีเฟกต์ใส่กูอะโอเค
หมายถึงมึงแหละ
ไม่ได้ยิง
ไม่ดีว่าว่ะเอ้ยดีที่ไม่ใช่โอริสา
ไม่ชอบมาเหรอ
ไม่ชอบ
<chuckles> ทำไมอะ
ยากไปอีกพี่อะ ยากชิบหายอ่ะ
รถที่ไหนเฮ้ย เหม่อไว้เลย
เฮ้ยเพื่อนตัดได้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 
ตัดได้ตัดแด้ตัดแด้เอ้ยหลัง ตัวบอม ตายหนึ่ง ตายสองกำลังจะตายสามคือคนนั้นคือกูโอ้ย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  ตายสามข้างหลัง เดี๋ยวเจอไม่ตายหรอก
เคเคเค
หมอนกำลังไป
เจอเจอฉีกห้องขวาให้หน่อยดี
อืม อืมอืมแอมเจ็ด
เค อะไรเดี๋ยวกูเปลี่ยนที่มันไม่ฉีกให้กู
แต่ก็คือจะไม่มี คนดูแลน้องๆนะ สวยๆเลยเนี่ยสวยๆเลยเนี่ย
กูติดแล้วมึงอยู่อ่ะเออ
เอ่อมันตายหมดแล้วไม่ใช่เหรอวะ อุ้ยโดนจังแล้ว
มันเอาจังเกอร์ควีนมา
Is that good for you sir?
ก็ได้แต่เพื่อนนะได้หรือเปล่า
โอ้ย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 ตอนนี้เพื่อนโดนเทเซอร์ดิเอ้าเทเซอร์โดนเพื่อนนะดิบหรอ
ขอฮิวหน่อยดิ thanks ขอบคุณครับ
ดีดูแลน้องโซเจนอยู่ ไปเลยกูได้
ถึงยังถึงยัง
แล้ว
โอเค
อืพอกูเดินไปมันก็เดินตามกูพอกูกลับมาดันแม่งก็กลับมาดัน หมายความว่าไงวะเดี๋ยว นี่เขาเรียกกูตี
เดี๋ยวไม่มีโล่หนึ่ง อ่ะ
อ่ะ ทำแบบแรงดิ
กูมีอันติ
เพื่อนโดนสแปม
ตาเลีย ล็อบ
โอ้ย
มิลเลอร์มิลเลอร์ ไม่มีโล่แล้ว
ดูดิ อืม
สวย
อืม เงาละลายโลก
เออไม่เป็นไร
ข้างหลังโดนสแปมมันตาย ตีกู20
มีอันติยัง เร็วรีบฟาร์มดิ
อย่างห้า
เดี๋ยวกูให้มึงการยิงเลย
อืมได้ละ จะตายเหี้ย
สวย
ล้อข้างหลัง
อืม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 ทำอะไรไม่ได้
กูได้จังแล้ว เอาอยู่
ฟาดเลย
โอ้ยเหมือน ริปเปอร์โอเค
สวย เฮ้ย ให้กูเล่นลิงก็ไม่ได้เฮีย
อ่า
แบบทีมประตูทางขวามีโบ
บ้ามีประตูเดียว
เหี้ย
หมีไง
เออนะ
เฮ้ย เออไหนคืออะไรเกิดใหม่เหรอ
เออ ลิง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 
ลิงไปยืนข้างบนได้
เออไม่เป็นไรเราเอาตรงนี้เราเอาตรงนี้
กลับมาละ
เดี๋ยวลิงกลับมาละกลับมาละ
ไม่มีโล่อยู่
เห็นไหมมันไม่มีอะไรเลยเดี๋ยวมันก็กลับมา
โอ้ที่ก็จะดูอ่ะ
ถ้าลิงแบบซอม
อ่า
เอันนี้ก็กลับเหมือนกัน เดี๋ยวก็กลับไป แทงไปไหนแล้ววะ
แทงมันไม่ได้มามันน่าจะยังคุย
ควีนโอเคเอ้ยมัน
หลังเลเซอร์แตะ
โอเค
กูโดนจี น่าตาย ข้างบนเยอะข้างบนเยอะ
yes sir
กูอยู่ ไม่ทัน ศพเด้งไม่ทัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
วงแตกกันดิ เดี๋ยวมึงเดียว นี่แค่สี
อืมไม่ทัน เออสวย โชกโคไปเหมือนเดิมแต่กูยืนได้ไม่นาน
กูอยู่นี่นะ ยืนหลังมึง ข้างบนซ้าย
เออ
ก็บอมเฟล
เดี๋ยว เล่นแต่ตรงนี้แหละ
อย่า หลังโดนเทเซอร์เป็นพัก ไม่พักอะเยอะเลย
กูนี่แหละ
รีโหลดรีโหลด
อืมต้องหวังว่าเพื่อนจะเอาได้อะ แบบว่าเทสเซอร์อะ
พยายาม เออไม่ได้เลย บอกได้บอกได้โอ้โหเพื่อนตายโดนสองอันติ
โอเค
โอ้เบียร์เซบ๊อบ โอ้โหกูโดนดึงลง เอ้ยโอ้เกือบตาย ยิงเมอร์ซี่อยู่เมอร์ซี่หนึ่งตาย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เรียกก่อนกูตายของขวัญข้างหลังเต็มเลย
อ่า กูนึกว่าแม่งตายหมดแล้ว
no ไม่มีใครตายเลยมีแต่เมอร์ซี่สามคน
ไล่ลงมาแล้ว
ฟรีหนึ่ง
สวย
ฟรีตาย
มันจะมาชุบมันจะมาชุบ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 
ปุ๊บ ตาย
สวย
สวยครับหลังเข้าเทเซอร์
มี อีกตัว
เพื่อนได้สวย
สวย ได้มาข้างหน้านิดทีหนึ่ง
ทีเดียวนะ
เออ
เพื่อนครึ่ง
อืม ริปเปอร์ริปเปอร์
ที่ปกติ
อุ้ย
อืม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมัน ulti ไม่รู้มันยิงไว
วาร์ปที่กดโนทีพี สองหนุ่ม สวย กูเฝ้ารถนะเผื่อเทเซอร์มัน
ได้
เฮ้ยไม่มีแล้วนี่หว่า ใช่หรอมั้งกำลังไป
กลับกลับกลับ ดูก่อนกดคำวนก่อน ยิงก็ยืนให้เพื่อนดีกว่า
ขวาบนมีริปเปอร์
อืม
มีอยู่ หลอด เฮ้ยเหี้ยตกใจหมด
หนีหนีแอบแอบแอบ
พยายามอยู่ โอ้โหไอ้เหี้ยแอบมาเจอควีนโอ้โหตายแหลมไม่ทัน1 วิ เมื่อกี้จะได้มุมนี้อยู่แล้ว
ไปตายรถตายรถ เออไม่ทันมันถึงแล้ว
มันไม่เรสเฟกเร็วกันเลย
อืม
เฮ้ย อะไรวะเนี่ย
อ้าวอ้าว
มั่วนะอย่างนี้มั่วนะ เอ้ยเจ็บ เอ้ยหลังเข้า ช่วยเพื่อนในคนหนึ่งเมอร์ซี่อยู่รถสวย ไม่เห็นได้ยินเลยอะรีเปอร์อะ
อืมไม่มีใครได้ยินหรอก
เงาร้ายอะ
เดี๋ยวกูเล่นห้องนี้ดาวอะไม่น่าจะได้ยังไม่มีอันติ
มันโต
สวย เมอร์ซี่
เปิดหัวเลยนะ
เฮ้ยโดน เออฮันโซตายแล้ว
ริปเปอร์หลังห้องหลัง
โอเคโอเค
หนีอยู่ เมอร์ซี่ชุบเมอร์ซี่ตาย
ควีนน่าจะมีแล้วมั้ง
มีดิ
เดา
มันไม่ใช้เลย สองไปให้แล้ว สวย
30 วิเดี๋ยวกูรอ
อุ้ย ฮันโซยิงกดอยู่ซ้าย ซ้ายสุดเลยหลังควีน
นี่นี่นี่ โอเคโอเคโอเค
อุ้ยมอยล่าตาย
รีเปอร์น่าจะใช้อ่ะ
ริปเปอร์ใช้ไปแล้วเมื่อกี้
อ๋อโอเค กูรอมันใช้แล้วกูสวนหลัง
อุ้ย ชิบหาย มาซี่พักปืนแล้ว
เป็นหลัก
ลูนตาย
อืมสวย ตายแล้วพอสวยเพื่อน
ลูนไปเออ
yeah yeah
มันต้องอย่างนี้ดิแบบคนละ30อ่ะ ถึงจะชื่นใจไม่ใช่แบบ7 17 11 3 14
yeah yeah น้องพี น้อง รัง
Yeah you know
ซูชิ
เออ
จังหวะ โอเคโอเคโอเค มาแล้วมาแล้วโอ้โหมาแล้ว
แบบหันไปอ้าวเพื่อนกูไปไหน